พระศรีอริยเมตไตรพระศรีอริยเมตไตรอีกหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
ชอบไปซะ ทำไมถึงชอบล่ะ <laughs> นี่เราคง ไม่รู้ตัวกันว่า เรากำลังลื้อผังกลับไขลงอยู่เนี่ย ที่ว่าตามผังของพญามารแล้วก็เอาบาปศักดิ์สิทธิ์กดมนุษย์ลงไปเรื่อยๆ100 ปีลดปี100 ปี100 ปีจนกระทั่งถึง10 ปีเนี่ย โดยให้มนุษย์เสื่อมจากศีลธรรม นี่นะจ๊ะพอเสื่อมจากศีลธรรมและกิเลสก็ เข้าง่าย การกดลงไปให้มนุษย์ที่ตกต่ำลงไปเรื่อยตกต่ำลงไปเรื่อย ทั้งกายทั้งใจทั้งสิ่งแวดล้อมสัตวโลกขันธโลกอากาศโลก นี่เนาะ นี่เรากำลังรื้อผังนี้ ดูสัญญาณ การบังเกิดของผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกที่จ๊ะ ตอนนี้กำลังจะเกิดเป็นล้านล้านแล้วนะ อุ่นเครื่องปีนี้ก็ล้านเด้อ ดูท่านประธานกฐินสิ นี่สิบอกให้เลยนะ แค่วอมนะ นี่คือสัญญาณที่กำลังลือผัง นี่ กลับไขลงกำลังจะเงยหัวขึ้น กลายเป็นกลับไขขึ้น แล้วก็จะกำลังจะเชื่อมสองยุค ให้มาถึง นี่นะจะ เอาสิ่งที่ดีในยุคนั้นเรามาใส่ยุคนี้ นี่ไง บางทีเราอาจจะไม่ต้องคอยถึงหนึ่งอสงไขยเศษเท่านั้น ถ้าเราทุกคนในโลก มีความปรารถนาตรงกันอย่างแท้จริงว่าอยากให้มันเกิดในยุคนี้ ไม่ให้มีเว้นแม้แต่คนเดียว แต่อยากให้เกิดมันก็จะเกิด นี่นะ มันมีวิธีนี่เนาะ ก็คือนำศีลธรรมกลับมาใหม่สิจ๊ะ นี่ไง เปลี่ยนโลกใบนี้ไปเลย แต่ภาษาอังกฤษว่า ว้าวถูกต้อง นี่นะ ทุกคนเลยต้องอย่างนี้เลยนี่นะ เปลี่ยนโอ้ เราจะย่นระยะเวลาเขา อย่าลืมว่าพระกับมารสู้กันอยู่ถ้าเราปล่อยตามยถากรรมก็เป็นไปตามผังของมาร แต่ถ้าเราทวนกระแสกิเลส สวนกลับกันไปเลยนี่นะนี่สวนนี่หมัดฮุก <laughs> อย่างนี้นะน็อกโป้งไปเลยเช็คบินเลยนี่นะ นี่ไงคือใครก็ปล่อยตามกระแสกิเลสก็ตามแต่เราทวน นี่ไงทวนกระแสกิเลสกัน ขนาดน้ำท่วมเขายังไม่ทอดกฐินกันหรอก หรือไว้ก่อนเอาแต่ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกทวนกระแส อันนี้มันไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่นะต้องทวน กระแสกิเลส นี่นะจ๊ะ โอ้ นี่ กว่าจะมีกายมหาบุรุษสักกายหนึ่งนี่ เดี๋ยวเอาอีกแล้วเดี๋ยวก็ไปจบอีกแล้ว <laughs> โอ้ บางกัปไม่มีเลยเรียกว่าสุญญกัปคือตั้งแต่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วล่มสลายไม่มีกายมหาบุรุษเลย แต่ก็ยังมีผู้บรรลุธรรม มีพระปัจเจกพุทธเจ้าใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
คือท่านตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแต่ไม่ได้สอนใคร ท่านเอาตัวรอดไป ไม่อยากยุ่งกับใครและไม่อยากให้ใครมายุ่งด้วย นี่เนาะ เรียกว่า เฉพาะตัวไป สุญญกัปบางกัปก็มีแค่องค์หนึ่ง บางกัปสองสามสี่ห้าไม่สุดภัตตลกัปนี่ไง เราอยู่ในยุคที่ไม่สุดไม่มีหก นี่พระอาจารย์ท่านนึงบอกว่านี่ผู้ไปเจอ พระเจ้าองค์ที่หก <laughs> แล้วภาพให้ครูใหญ่ดูด้วยนะ ก็เพิ่งพบกันก็อย่าเพิ่งไปขัดใจท่าน ให้ท่านสบายใจท่านไปก่อน นี่ <laughs> แต่ว่าไม่มี อย่ามาแค่นี้โอ้โหต้องสร้างบารมีอย่างน้อย20 อสงไขยแสนมหากัปจึงจะได้กายมหาบุรุษมาไอ้ตรงนี้น่าสนใจนี่นะ20 40 80 สงไขยแสนมหากัปนี่นะ ได้กายแต่ละแตกกายเหมือนกัน ต่างที่ขนาด พระรัศมี นี่เนาะ นี่ มันน่านี่นะ <coughs> เอาเมื่อผังกายมหาบุรุษมีอยู่อย่างเงี้ยนะ พอสร้างบารมีเต็มเปี่ยมอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเอามาได้ อย่างงี้เนาะ พยายามมารการไม่อยู่นี่นะ แล้วทำไมไม่เอามาพร้อมๆกันซะเลยล่ะ นี่เนาะ แต่เขาบอกจะไม่มีพูดอย่างนี้นะฮะ <laughs> อาการเงี้ยไม่มีเนาะ อย่างนี้ เอาไหม ดีไหม นี่ เบื้องต้นเราต้องฟื้นฟูศีลธรรมโลกขึ้นมาก่อน คำว่าศีลธรรมโลกแปลว่ามนุษยชาติทุกคนในโลก ต้องหวนกลับคืนมาสู่ศีลธรรม
ครับ
และนำใจกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันที่ตั้งแห่งศีลและธรรม
ครับ
ให้เห็นศีลและธรรม รักษาศีล และธรรมตรงนั้นไว้
ครับ
ให้เห็นศีลเป็นดวง เห็นธรรมเป็นใสๆในตำแหน่งเดียวกันคือหมายเลข 7ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่เนาะ
ครับ สื่อ
มาอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ไม่มีเว้นแม้แต่คนเดียวนี่นะ มาอยู่ตรงนี้นี่นะ ให้ก็ไปถึงความสุขภายใน ความบริสุทธิ์ภายในความสว่างภายใน และมองผ่านแสงสว่างภายในไปพร้อมๆกัน ให้เห็นภาพที่มีอยู่จริงมีอยู่แล้วภายในนั้น พร้อมๆกัน นี่เนาะ แล้วไปเจอกายมหาบุรุษภายในก่อน ดีไหม
ดี
นี่นะ แล้วก็ จนกระทั่งเอากายมาเอาตายเดี๋ยวบอกไปหมดเดี๋ยวรู้ ฮะ
นอ
เอาอีกเหรอ
นอ
เดี๋ยวมันก็จะเหลือเวลาตรงนี้นิดเดียวสิ
ไม่เป็นไร
ฮะ ถึงไหนแล้วลืมไปแล้ว
เป็นกายมหาบุรุษ ภายใน
เราต้องเป็นกายมหาบุรุษภายในเดียวกันก่อน
อ๋อ
ก่อนที่จะเป็นกายมหาบุรุษภายนอกเดียวกัน เอาแค่นี้ก่อน กลัวบอกไปกลัวรู้กลัวรู้
อยากรู้
รู้แล้วกลัวเอาไปทำกันน่ะสินี่เนอะ นี่ให้ไปดูสิว่ากายมาเอาแต่นี่มันจะไปเรื่อย <laughs> อย่างนี้นะนี่แล้วขั้นต่อไปต้องทูมันโล นี่เรามาทวนกันหน่อยโรคประเภทที่สองคือโรคที่เกิดจากการเมาความเมาอาหาร แต่แรกโรคหิว นี่แต่โรคเมา สำหรับโรคชนิดนี้ก็มีสาเหตุมาจากการรับทานอาหารมากจนเกินไป เพราะอาหารอร่อยอร่อย นี่นะจ๊ะ จนกระทั่งรู้สึกอึดอัดและไม่สบายเนื้อสบายตัวเลยนี่เนาะ อาหารในยุคนั้นอร่อยมาก แล้วก็มีธาตุอาหารที่พอเหมาะพอดีที่ร่างกายต้องการด้วย พอไปถึงมันดูดซึมปั๊บย่อยสลายปุ๊บออกมาเป็นกายที่สวยงามเลย นี่เนาะนี่ ปรับปรุงส่วนที่ขาดและตัดตอนส่วนที่เกิน เหลือในระดับสมมาตรหรือ symmetry ที่เกิดขึ้นว้าวนี่นะ เมื่อสมมาตรก็สมปรารถนาด้วย นี่เนาะ เนี่ยเพราะอาหารยุคนั้นอร่อยแล้วเป็นอย่างว่านี่นะดูไปเลยพูดไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เรามาตอนนี้เนาะ ตายแล้วเดี๋ยวกลัวรู้แล้วเอาไปทำกันนะสิ
อยากรู้
ท่านก็พึงจำไว้ว่าเราต้องเป็นกายมหาบุรุษภายในเดียวกันก่อนนี่ ดีไหม
นี่
นี่นะ <laughs> โรคประเภทที่3ซึ่งถือเป็นโรคชนิดสุดท้ายของยุคหน้านี่นะ ที่จะมาเบียดเบียนผู้คนที่เกิดในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั่น คือโรคชรา อย่าลืมว่าแม้ไม่มีคนแก่นะ กายภายนอกเนี่ย ไม่ได้แก่ไม่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่โรคชรานี่ ชราธรรมโมหิอะไรนะจ๊ะชรังอนัตติโตหลับไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> พระลูกชายหลับไปแล้ว <laughs> ซึ่งโรคชนิดนี้กำลังจะเข้าไปสู่กายมหาบุรุษภายใน โอ้จะไปก่อนเลยนะเนี่ย ถือเป็นโรคประจำขันธ์ของมนุษย์ทุกคนเช่นเดียวกับโรคหิวอาหาร ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดยุคใดสมัยใด มนุษย์ก็ต้องเป็นโรคนี้ด้วยกันทุกคน
อ๋อ
แต่แม้อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ในยุคนั้นจะยืนยาวถึง 80,000 ปีเท่านั้นเอง
อ๋อ
<laughs> แต่ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าทุกคนจะหลีกเลี่ยงโรคชราลงไปได้
อืม
ซึ่งโรคชราในยุคของพระศรีอริยเมตไตรนั้นไม่ได้หมายถึงวัยชรา
อ่า
หรือโรคที่ทำให้คนกลายเป็นคนแก่
อ่า
แล้วก็ตายอย่างที่นักเรียนหลายๆคน เข้าใจ
ครับ
เพราะยุคนั้นคนแก่จะไม่มีปรากฏให้เห็นเลยแม้แต่เพียงคนเดียว
โอ้
โอ้ต้องขออภัยด้วยที่ไม่เห็นคนแก่
อ่า
เสียใจ เอาหมดโอกาสได้เห็นคนแก่ นี่นะ นี่
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อวันเวลาแห่งวัยได้ล่วงเลยผ่านไป จนมาถึงช่วงเบื้องปลายของชีวิต สังขารร่างกายของมนุษย์ในยุคนั้นก็จะเริ่มอ่อนกำลังลงไปเรื่อยๆเช่นจากที่เคยมีเรี่ยวแรงหรือมีกำลังมากเนี่ย
อืม
แค่ภายนอกยังเป็นหนุ่มเป็นสาวแต่ข้างในเนี่ยระโหยโรยแรง คล้ายๆครูไม่ใหญ่วันนี้นี่เนาะ จากที่เคยมีเรี่ยวแรงหรือมีกำลังมากก็จะเริ่มมีกำลังลดน้อยถอยลงไปเป็นต้น
ครับ
แต่ถึงแม้คนที่จะเข้าสู่วัยชรา จะมีกำลังหรือเรี่ยวแรงที่ลดน้อยถอยลงไปก็ตาม แต่ถึงกระนั้นสภาพร่างกายภายนอกกลับดูไม่มีความแตกต่างจากคนที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวเลย คือสิ่งที่เธอเห็นกับสิ่งที่ฉันเป็นมันไม่ตรงกัน นี่นะ ไม่ตรงกันเห็นข้างนอกว่าโอ้โห สดใสปิ้งแต่ข้างในเนี่ยระโหยโรยแรงนี่นะ <laughs> ตามทันมาก พูดง่ายๆว่าคนในยุคนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับชาวสวรรค์ กล่าวคือเวลาที่เทวดาองค์ไหนใกล้จะหมดบุญหรือใกล้จะจุติ สภาพร่างกายก็ยังคงดูเป็นปกติไม่ได้เหี่ยวย่นแต่อย่างใด แต่จะมีอาการให้เห็นก็แค่รัศมีกายเศร้าหมองหรือเหงื่อออกตามรักแร้เป็นต้น เหงื่อนี่นะปฏิกูลไม่เคยมี ในชาวสวรรค์ แต่มามีตอนปลาย ตอนหมดบุญใกล้จะหมดบุญ พอถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนภพภูมิหรือถึงเวลาจุติกายที่เป็นทิพย์ก็จะแวบหายไปในทันที ซึ่งช่วงบั้นปลายชีวิตของมนุษย์ในยุคนั้นก็จะมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้นั่นแหละ เข้าใจไหม ตามทันไหม ความอัศจรรย์ลำดับที่3ก็คือ เรื่องชีวิตการครองเรือน นี่นะจ๊ะ ครองเรือนนี่นะจ๊ะ ชีวิตการครองเรือนเอาพรุ่งนี้ดีไหม สักนิดนะสำหรับชีวิตการครองเรือนคนในยุคนั้น ผู้หญิงที่มีอายุเข้าสู่ปีที่500โอ้โห ก็ต้องอีกไม่นานเท่าไหร่ก็500ปีแล้วโอ้เอาขึ้นไตเติ้ลแค่นี้เอาพระศรีอริยเมตไตรนี่เลยโอ้นี่
ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร ยุคพระศรีอริยเมตไตรยุคหน้ายุคพระศรีอริยเมตไตร
เด็กน้อยจะมีสติปัญญาคล้ายผู้ใหญ่ ไม่สร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ใคร
ผู้ใหญ่จะมีใจใส ไรเดียงสา ไม่มีวัยแก่ชรา เมื่อถึงคราหมดอายุขัยร่างกายจะหายไปในทันที
ทุกคนในโลกจิตผ่องใสด้วยศีลธรรม
จะมี อริยธรรมที่ยิ่งใหญ่
เจริญทั้งกายและใจ มีความรู้เรื่องราวภายในของตัวเอง
สัตว์จะพูดภาษามนุษย์ได้ ไม่มีโจรผู้ร้ายไม่มีตำรวจทหารบ้านเรือนจะสวยงามตระการ พืชพันธุ์ธัญญาหาร จะมีรถโอชา
จะมีรถโอชา
ร่างกายจะสวยงามสง่าคล้ายชาวสวรรค์
จะร่ำรวยสวยฉลาดใกล้เคียงกัน
ไม่มีการแบ่งชนชั้นมีความเป็นธรรมในสังคม ประชาคมทั้งโลกจะมีภาษา วัฒนธรรมเป็นหนึ่งเดียว
รักมันกลมเกลียว เป็นครอบครัวสมานฉันท์ ดุจเป็นพี่น้องท้องเดียวกัน อุดมสมบูรณ์ชุ่มชื่นรื่นรม
ไม่มีมลภาวะ ดินอากาศฟ้าแจ่มใส
ทั้งสามฤดูเป็นฤดูสบายเหมาะแก่การหยุดใจเรียนรู้ ประพฤติธรรม
ยุคพระศรีอริยเมตไตร อีกไม่นานอีกไม่นานอีกไม่นานเท่าใด
อีกไม่นาน
อีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง
อีกไม่นานอีกไม่นานยุคพระศรีอริยเมตไตร
อีกไม่นานอีกไม่นาน
แค่อีกอสงไขยเศษเท่านั้นเอง เท่านั้น